อ่ามื้อนี้เนาะก็บ่มีหยังหลายเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้กุ้งก็สิมาเล่าเนาะความรู้สึกแรกเนาะที่ว่ากุ้งและก็น้องกับสองอีกสองคนเนาะเอ่อได้กราบพ่อกับแม่ว่าความรู้สึกแรกที่เราได้ก้มกราบเพิ่นหรือว่าขอบุญขอคุณเพิ่นหลังจากที่ว่าเอ่อปีใหม่ลาวแล้วเนาะหลังจากที่ว่าผูกแขนเนาะซึ่งประเพณีประเพณีลาวแล้วหนึ่งคือจะมีเอ่อการ รดสรงอ่าน้ำพระเนาะหลังจากนั้นก็มีการผูกแขนอ่าครูบาหรือว่าอาจารย์หรือว่าพระสงฆ์นั่นเองเนาะและหลังจากที่เราแบบว่าได้รดสรงพระครูบาอาจารย์แล้วที่อยู่ในวัดแล้วเนาะเราก็ วันต่อมาเนาะเราก็สิได้คือประเพณีลาวแหละเนาะต้องไปเอ่อรดสรงหรือว่าขอขมาเนาะจากผู้เฒ่าผู้แก่ไปรดสรงกันเนาะเรื่องราวสิเป็นจั่งใดเนาะทุกคนก็เดี๋ยวไปฟังนำกันเลยเนาะพี่น้อง สบายดีสวัสดีทุกคนเนาะวันนี้ก็มาพ้อกันในแดงกับสองของสาวกุ้งปากเซเนาะวันนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะตามที่กุ้งได้กล่าวไปเมื่อคลิปก่อนเนาะว่าวันนี้กุ้งก็สิมาเล่าเนาะ มาเล่าว่าชีวิตครั้งหนึ่งวันนี้เนาะกุ้งก็สิมาเล่าให้ทุกคนฟังเนาะว่า อ่าความรู้เอ่อรู้สึกจั่งใดเนาะในที่วันที่เราก้มกราบพ่อกับแม่ครั้งแรกในในชีวิตกุ้งก็ว่าได้เนาะทุกคนเนาะอ่าหลายคนสิสงสัยเนาะว่ามึงคลิปตอนเปิดคลิปนั้นกุ้งบ่ได้ใส่อันนี้เนาะ อ่ากุ้งกันไว้เนาะทุกคนเนาะย้านว่าเราไปแล้วมันมีเหตุการณ์ว่าเกิดขึ้นเนาะผิดปกติเนาะ <laughs> กันไว้ย้านย้านอ่า ย้านยาหม่องเนาะพี่น้องเนาะย้านยาหม่องมันปลิวเข้าตาหั้นน่ะกุ้งก็ได้กันไว้เนาะก็ว่ากันเนาะเพื่อเอ่อใส่หน้ากากอนามัยเนาะก็เพื่อป้องกันโควิดเนาะนั่นเองนะทุกคนเนาะปล่อยพร้อมกันเลยเนาะ <laughs> อ่าก็มาเข้าเรื่องกันเลยเนาะพี่น้องเนาะกุ้งก็สิเล่ามาจั่งซี้เนาะก็เอ่อวันที่กุ้งถ่ายคลิปนี้คือ อ่าวันที่สิบเก้าเนาะเดือนสี่สองพันห้าร้อยหกสิบสามก็เป็นวันอาทิตย์เนาะ แล้วก็กุ้งสิมาเล่าย้อนหลังเนาะคือวันที่ อ่าวันที่สิบแปดเดือนสี่สองพันห้าร้อยหกสิบสามคือวันครบรอบหนึ่งปี หนึ่งปีของกุ้งที่ว่าเอ่อของกุ้งกับน้องแล้วก็อีกสองคนเนาะ เลย มีการแบบว่าก้มกราบหรือว่าขอขมากับพ่อกับแม่เป็น อ่าครั้งทำอิฐเนาะในชีวิตก็ว่าได้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่ากุ้งก็ตั้งแต่เกิดมา อ่ากุ้งก็บ่เคยก้มกราบเพิ่นหรือว่าเอ่อ บอกรักเพิ่นแต่ประการน้อยแต่ว่า เอ่อก็ก็บ่รู้เนาะว่าทุกคนก็คิดคือกุ้งบ่เนาะ อ่าให้กราบคนอื่นกราบเท่าไรกุ้งหั้นกราบไล่แต่ว่า สิกราบพ่อกราบแม่จั่งซี้กุ้งบ่เคยกราบจักเทื่อเนาะ แล้วก็กุ้งก็สิมาเล่าเหตุการณ์ว่า กุ้งก็สิเล่าว่าเนาะอ่าเมื่อปีที่แล้วเนาะเมื่อปีที่แล้วสิเนาะทุกคนเนาะเมื่อปีที่แล้วเนาะวันที่ ที่เก้า เดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คือปีที่แล้วเนาะที่ว่ากุ้งเองแล้วก็มีน้องสองคนเนาะ ให้ยกอ่าขันเนาะขันเทียน อ่าเทียนหรือว่าเงินอิหยังไปกุ้งกราบขอขมาตามประเพณี หนึ่ง ประเพณีลาวคือหลังจากที่ว่ามีการจัดปีใหม่ อ่าปีใหม่นี่นะทุกคนปีใหม่สงกรานต์เนาะก็มีการโดยปกติแล้วก็สิ อ่านิมนต์พระลงมาเนาะแล้วก็ให้พ่อแม่ประชาชนเฮาเนาะ อ่าไหลรดสงเพิ่นแล้วก็ขอพรเพิ่นเนาะว่า อ่าแล้วแต่เนาะผู้ใดสิขอหยังหั้นน่ะคือตามประเพณีแล้วแต่บ่แม่นปีนี้เนาะเพราะว่าปีนี้ก็ ก็บ่ได้จัดเนาะทุกคนเนาะเนื่องจากว่าโควิดนี่แหละเพิ่นก็ได้สั่งงดหั้นน่ะ แต่ว่ากุ้งสิเล่าว่าเอ่อเหตุการณ์มันมันแนวไรเอ่อประเพณีลาวเป็นจั่งใดแล้วก็ ไอ้เนาะจนฮอดถึงว่า เรื่องเอ่อครั้งแรกในชีวิตที่ว่า กราบพ่อกับแม่ว่ามันเป็นจั่งใดนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ ก็คือหนึ่งหลังจากที่ปีใหม่แล้วเนาะเพิ่นก็มีการรดสรงพระเนาะ หลังจากนั้นรดสรงพระแล้วผ่านมื้อนั้นแล้ววันเอ่อวันสงกรานต์หรือว่าวันสงพระนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็สิมีการเอ่อ ผูกแขนน่ะหรือว่ามัดแขนพระน่ะ ผูกแขนครูบาเนาะก็คือถามว่าเอ๊ะประเพณีนะผูกแขนครูบานี่เพิ่นมีหยังแหน่ ก็คือหนึ่งก็บ่มีหยังหลายเนาะเราก็เตรียมขันไปเนาะขันหลายคนคงสิเห็นเนาะ ขันที่กุ้งมีเคยเอาลงเนาะที่ว่าเราไปวัดน่ะ แล้วเราก็สิมีขันเนาะขันกับ ขันในขันนั่นก็สิมีน้ำหอมก็คือน้ำขมิ้นนั่นแหละน้ำขมิ้นนั่นแหละทุกคนเนาะก็สิมีน้ำหอมเนาะที่เราจะเตรียมไปแล้วก็ อ่ามีผ้ายบ่หรือว่ามีเงินแล้วแต่เราสิใส่เนาะทุกคนเนาะเราก็ไปร่วมนำเพิ่นประเพณีนำเพิ่นเนาะแล้วกูก็สิขึ้นรูปให้ทุกคนเบิ่งคือกันเนาะว่ามันเป็นแนวใดน่ะ ก็กุ้งจำได้เนาะ <laughs> กุ้งมีรูปอยู่เนาะ หลังจากนั้นเนาะเราก็ไปรดสรงรดสรงพระเนาะแล้วก็เพิ่นก็สิ เพิ่นก็สิสวดทำเฮ็ดเฮ็ดประเพณีตามประเพณีลาวเนาะคือก็ เพิ่นก็สิสวดทางธรรมเพิ่นหั้นแหละเราก็ นั่งอ่า คล้ายๆแนวใดวะทุกคนเนาะกุ้งก็บ่ละเอียดบ่นะ <laughs> ก็ว่าพอหลังจากที่ว่าเพิ่นเอ่อ เมื่อเรานำเอาขันที่เราเตรียมไว้มีผ้ายผูกแขนแล้วก็มีธูปมี คล้ายๆว่ามีเทียนมีหยังนะตามประเพณีลาวหั้นแหละเนาะทุกคนเนาะเพิ่นก็สิมีการพระนะพระสงฆ์ก็สิมีการสวดมนต์หรือว่าสวดอิสังแล้วพอเสร็จแล้วเนาะเพิ่นก็สิเลาะน้ำเอ่อน้ำหอม ก็คือน้ำขี้มิ้นที่ว่าทางวัดเพิ่นได้จัดให้เนาะทุกคนเนาะเราก็ซึ่งประชาชนหรือว่าแม่ออกแม่ชีที่บ้านกุ้งน่ะก็สินั่งเรียงแถวกันแล้วก็ พระสงฆ์เพิ่นก็สิเอาไอ้น้ำ คล้ายๆว่ากุ้งก็เว้าบ่ละเอียดปานใดเนาะทุกคนเนาะ ก็มาเราก็นั่งก้มกราบลงทุกคนเนาะก็คือเป็นประเพณีลาวเนาะแต่ว่าก็บ่ให้โดยปกติแล้วก็ แม่หญิงนี่บ่ควรถูก ถู แม่หญิงหรือว่าแม่ออกเนาะถ้าถ้าเอิ้นว่าภาษาบ้านกุ้งเนาะ แล้วผู้หญิงเดี๋ยวจะเอิ้นเอิ้นนามตัวเองว่าเป็นแม่ออกก็คือประชาชนทั่วไปเนาะแบบว่าทางฝั่งลาวจะเอิ้นว่าแม่ออกเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็อีสังก็บัดนี้ อ๋อแล้วก็หลังจากที่ว่าเพิ่นรดสรงเนาะเราก็สิใช้ผมเนาะเผื่อผู้ใดผมยาวหั้นนะเพิ่นก็เราก็สิเอาปลายผมของเราน่ะไปถูกับตีนเพิ่นหรือว่าเท้าเพิ่นนะเท้าพระนะเราจะขอบุญขอคุณแต่ว่าห้ามเด้อทุกคนเนาะ ทางลาวเนี่ยห้ามคือว่าคือก็คือเราก็นับถือเนาะนับถือพระนับถือหยังเป็นแบบว่า เป็นที่สุดน่ะนะคือว่าเป็นเป็นบุญเป็นอิหยังก็เขาเอิ้นกุ้งก็แล้วเองก็ศาสนาหรือว่าอ่าพระสงฆ์นี่เป็นที่สูงเนาะทุกคนเนาะถ้ากุ้งเว้าผิดต่อประการใดเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะทางทางพี่น้องฝั่งลาวเราเนี่ยเนาะกุ้งก็ อยากมาเล่าเอ่อรายละเอียดหรือว่าอยากบอกให้พี่น้องฟังนั่นน่ะ <laughs> ถ้ากุ้งเว้าผิดประการใดกุ้งต้องขอโทษขออภัยนำเด้อทางพี่น้องฝั่งลาวเรานั่นเนาะ บัดนี้เราก็สิมามีการเอาผมนะไปขอพรเพิ่นน่ะทุกคนเนาะเอาเอาผมนี่นะ อ่าไปถูเท้าเพิ่นน่ะก็เอาผมหายบาปเราก็อธิษฐานก็แล้วแต่เนาะคนจะอธิษฐานเนาะแต่ว่ากุ้งก็ได้เคยเฮ็ดอยู่ครั้งหนึ่งนะถ้าจำจำบ่ผิด <laughs> ก็ว่าเออขอให้เนาะให้ลูกให้หลานไปอยู่ถอกอยู่ไทยเด้อทำงานอยู่ที่ใดเนาะ ขอให้ลูกอ่า อิหยังก็พ้อพ้อคนที่ดีหรือว่า อิหยังคนที่จริงใจกับเราน่ะนะ อันนี้ก็เออก็ขอพรตามไปตามที่เราต้องการตามที่ทุกคนต้องการนั่นแหละเนาะทุกคนเนาะ หลังจากนั้นบ่หลังจากพิธีผูกแขนครูบาเสร็จแล้ว ก็คือลูกหลานจั่งซี้น่ะก็ไปรดสง ไปรดสงผู้เฒ่าผู้แก่นั่นน่ะที่เพิ่นมีอายุอาวุโสนั่นน่ะ ไปขอบุญขอคุณเพิ่นแหน่เนาะไปกราบไปหยังไปผูกแขนเพิ่น เออลูกหลานก็ว่าอย่าให้บาปให้เวรอิหยังก็เว้าไปเรื่องของกุ้งเด้เนาะทุกคนเนาะ เรื่องของกุ้งก็มีอยู่ว่าครั้งครั้งแรกเลยอะครั้งแรกในชีวิตกุ้งนะ ที่ว่าความรู้สึกกุ้งเลยนะแบบว่า อิหยังน่ะ สิกุ้งนี่กุ้งสิกราบสิกราบไผก็กราบได้ สิสั่งกับไผก็ได้แต่ว่าแต่กับพ่อกับแม่กุ้งบ่เคยได้เราก็แบบว่า บ่รู้ว่าความรู้สึกของคนอื่นน่ะคิดคือกุ้งบ่น่ะคือเราแบบว่า คืออ่าแล้วกุ้งเปรียบเทียบแล้วกุ้งเป็นคนลาวจั่งซี้นะ แบบความการแสดงเอ่อ ความรู้สึกหรือว่า ความรักที่ว่าเราสิบอกกับพ่อกับแม่นี่ กุ้งบ่เคยมีจนปัจจุบันกุ้งยังก็บ่เคยบอกว่าบอกรักหั้นนะ แต่ว่าเราก็คิดว่า เฮ้ยแค่คำบอกรัก มันก็คือลมปากบ่ล่ะแม่นบ่ซึ่งกุ้งนี่ก็เอ่อก็เฮ็ดทุกอย่างเฮ็ดแบบว่า คือกุ้งเฮ็ดงานเนาะก็มีเงินกุ้งก็ฝากให้เพิ่นนะอยากกินหยังเพิ่นก็ซื้อเอาจั่งซี้นะกุ้งก็สิบอกเพิ่นหั้นนะ กุ้งก็บ่เคยก้มกราบเพิ่นจักเทื่อนะเมื่อปีที่แล้วเนาะมีกุ้งเองแล้วก็มีน้องอีกสองคนเนาะก็ได้พากันเนาะเอ่อรวมรวมเราก็อายุหลายแล้วแต่ว่าเราก็บ่เคยก็อายุก็ซาวกว่าเนาะแต่ว่าก็บ่เคยก้มกราบพ่อกับคือกุ้งนะกุ้งก็เป็นคนก็บ่ว่าเนาะกุ้งก็บ่เอาของสูงมาเว้าเรื่องแบบนี้เนาะกุ้งก็เป็นคนฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นเนาะกุ้งก็ซึ่งในธรรมเนาะที่กุ้งเคยฟังมาเนาะเคยฟังมานี่นะทุกคนว่ากุ้งก็ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมคือกันฟังเป็นฟังใน YouTube หั้นแหละเนาะทุกคนเนาะว่าอ่าในเมื่อเรามีโอกาสเนาะเราก็ควรที่จะเฮ็ดในอ่าในวันที่เพิ่นเนาะยังแบบว่ายังมีรอยยิ้มยังมีเสียงหัวเราะกับเราจั่งซี้นะทุกคนก็คือหมายความว่าเราควรจะที่จะแสดงออกหรือว่าอ่าบอกเพิ่นว่ารักเพิ่นหรือว่าแสดงออกอย่างใดอย่างหนึ่งกับพ่อกับแม่นั่นเองเนาะทุกคนเนาะกุ้งก็ได้มีโอกาสเนาะว่าปีที่แล้วเนาะก็วันที่สิบแปดอ่าสิบที่แล้วก็คือถ้านับเป็นปีนี้เนาะก็ครบรอบหนึ่งปีเนาะที่ว่ากุ้งได้ก้มกราบเพิ่นเนาะกับน้องสามคนนั่นเองเนาะทุกคนเนาะวันนี้กุ้งก็สิมาเว้าความรู้สึกเนาะว่ารู้สึกจั่งใดหั้นนะทุกคนเนาะแล้วก็มีอาการหยังบ่ในวันที่ก้มกราบก็ก็มีเนาะทุกคนเนาะมื้อนั้นกุ้งก็ได้ก้มกราบเพิ่นเนาะความรู้สึกว่าตอนนั้นก็เราก็บ่เราก็บ่รู้เนาะมันแบบว่ามันออกมาข้างในมันออกมาเองอะนะมื้อนั้นกุ้งก็ก้มกราบเพิ่นเนาะมีน้องแหน่แล้วก็มีมีน้องสองคนเนาะแล้วก็มีกุ้งหั้นนะอยู่หั้นน่ะกุ้งก็เอาเงินเนาะคือสิสร้างความตลกให้ตัวเองนะแบบว่าบ่ให้ตัวเองคิดหยังหั้นน่ะทุกคนเนาะเพราะว่ากุ้งเป็นคนแบบว่าใจเซาะคืออิหยังแบบว่านิดนิดหน่อยหน่อยกุ้งเป็นคนให้ง่ายนั่นน่ะกุ้งก็บ่รู้คือกันเนาะก็ประมาณนี้แหละเนาะคือกุ้งตอนนั้นน่ะเราก็บ่อยากเฮ็ดเนาะว่าบ้านนอกคอกนาเราก็แบบว่าเราบ่เคยเฮ็ดแหน่น่ะก็แบบว่าเพิ่นก็คือสิบ่คิดว่าเราสิมีแบบว่าโมเมนต์มาบอกกับเพิ่นแบบนี้อ่าแบบว่าดีดีจั่งซี้หั้นน่ะอ่าแล้วก็ในมื้อนั้นเนาะกุ้งก็ได้ใช้เอาเงินนะเงินไปอ่าเงินไปเอ่อไปขอขมาหรือว่าไปขอบุญขอคุณเพิ่นเนาะแต่คนฝั่งลาวสิว่าแนวนี้เนาะหรือว่าผู้ใดที่เป็นเคยเป็นเพื่อนเฟซในเอ่อเป็นเพื่อน Facebook ในคนลาวเนาะก็ในช่วงนี้ทุกคนก็สิเห็นเนาะว่าเพิ่นเขาเจ้าได้ลง Facebook กันเนาะว่าว่าหลังจากปีใหม่เพิ่นเฮ็ดหยังแหน่จั่งจั่งซี้นะประมาณนี้เนาะก็คือในมื้อนั้นเนาะที่ว่ากุ้งได้เอ่อได้ก้มกราบเพิ่นนั่นน่ะก็ก็ต้องก็คือกันเนาะต้องมีเทียนเนาะมีธูปมีเทียนหรือว่ามีเทียนขันห้าแล้วมีดอกไม้แล้วก็มีเงินมีไผผูกแขนเนาะมื้อนั้นกุ้งก็ได้ใช้เงินอ่าใบห้าร้อยสองใบใบห้าร้อยบาทเนาะทุกคนเนาะใบห้าร้อยสองใบ แล้วก็ไว้สองพัน <laughs> สองใบกุ้งกระเด็นก้อนตลกไปที่แรกว่าสิใส่แค่แค่แค่พันหนึ่งว่าห้าร้อยสองใบเนาะกุ้งก็แบบสร้างความแบบว่าให้เป็นหัวหยังค่ะเพื่อให้เราบ่ออกอาการนะทุกคนเนาะ กุ้งก็ได้ใส่ไปสี่พัน สี่พัน สี่พันกีบกะ ถ้าคิดเป็นเงินบาทไทยกะเท่าไหร่ก็ ประมาณสิบแปดบาทหรือว่ายี่สิบบาทนั่นแหละทุกคน <laughs> แต่ก็มีอ่ามีทองสองบาท <laughs> ทองสองบาทนี่บ่แม่นทองอีบ่แม่นทองอะไรทุกคนเนาะก็คือเหรียญบาทเหรียญบาทไทยนั่นน่ะบ่แม่นเหรียญสองบาทไทยนะก็คือเหรียญทองนั่นแหละทุกคนเนาะ <laughs> กุ้งเอาใส่ไปเพื่อสร้างความแบบว่าให้แบบตลกไปนำหั้นนะ แบบว่าบ่อยากให้เราคิดแบบออกอาการหยังหั้นน่ะ กุ้งก็ใส่เหรียญทองไว้สองบาทก็เป็นสี่บาทกุ้งก็ว่าเพิ่นก็หัวนะโอ้ยมีเหรียญนี่เพิ่นก็ว่าไปเนาะ มาหลังจากนั้นเพิ่นก็ว่าเอ้าก้มลงเพิ่นก็ตอนที่กุ้งก้มลงนะ <laughs> กุ้งบ่รู้นะความรู้สึกมันแบบว่า มันออกมาเองนะทุกคนเนาะกุ้งก็ไห้นะน้ำน้ำน้ำตาไหลหั้นนะทุกคน <laughs> บัดนี้ก็กับน้องเนาะ อันนี้กุ้งก็บ่เคยนะก็อ้าวก้มลงนะกุ้งตอนนั้นกุ้งกุ้งก็ไห้เด้อทุกคนกุ้งก็แบบรู้เนาะความรู้สึกมาเองนะ แบบว่าเราบ่เคยนะจั่งซี้แบบว่าเพิ่นก็ว่าพ่อก็เป็นคนเว้าเพิ่นก็เว้าบ่เป็นหรอก <laughs> เพิ่นก็เว้าหยังเว้าหลายอย่างเอ้ยอยู่ดีมีแรงอิหยังก็เว้าไปหั้นนะ กุ้งบัดนี้กุ้งก็มันก็อดบ่ได้นะกุ้งก็ได้กอดเพิ่นหั้นนะ <laughs> คือคือครั้งแรกในชีวิตที่ว่ากุ้งแบบคือมื้อนั้นแล้วก็ครั้งเดียวนะที่แบบว่าตั้งแต่ใหญ่ขึ้นมาอะนะเราแบบว่าเราบ่เคยหั้นนะ ก็คือมื้อนั้นแหละเนาะทุกคนเนาะ ที่ว่าแบบว่า อิหยังล่ะ เออหลายคนเนาะหลายคนอาจสิเฮ็ดแบบนั้นจนชินหรือว่า เฮ็ดแบบบ่อยจนแบบว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่ว่าสำหรับกุ้งน่ะคือ อะครั้งเดียวที่ว่าในชีวิตกุ้งที่ผ่านมาแล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตกุ้งเนาะที่ว่า กุ้งได้ก้มกราบเพิ่นแล้วก็แบบว่าเข้าไปกอดเพิ่นจั่งซี้นะ กุ้งก็ไห้ไห้หนักเลยทุกคนแต่ว่าน้องมันบ่ไห้นำดอก <laughs> คือน้องมันอยู่กับพ่อกับแม่โดยปกติน่ะถึงว่า กุ้งก็ อิหยังล่ะอยู่อยู่ไทยนะอยู่ไทยมาโดนหั้นนะเราก็แบบ เราเงินที่เราหามาซี้นะเราก็เราก็ส่งให้เพิ่นเฮ็ดสร้างเฮ็ดสาเนาะ ก็ว่าบ่ถูกคือกันเนาะทุกคนเนาะบ่รู้ว่าจะแต่ว่าสิสิมาของกุ้งนะ รู้สึกที่ว่าก้มกราบเพิ่นก็ รู้สึกว่าเอ้ยพอมันผ่านมาแล้วหั้นนะเราก็แบบเอ้ยมันก็บ่เป็นเรื่องยากอิหยังที่เรา ที่ว่าสิก้มกราบเพิ่นหรือว่าสิขอขมาหรือว่าสิขอบุญขอคุณเพิ่นจั่งซี้นะ ในครั้งหนึ่งคือสิมีปะปีหนึ่งครั้งหนึ่งเท่านั้นที่ว่าเราสิเฮ็ดหั้นนะ ก็คือวันสงกรานต์หรือวันปีใหม่ที่เราสิมีการรดสรงเพิ่นเอาน้ำหอมไปอิหยังจั่งซี้หั้นนะ ก็คือมีเทื่อเดียวเท่านั้นนะที่กุ้งคิดว่านะแล้วปีที่แล้วกุ้งก็ได้เฮ็ดแล้วเนาะก็รู้สึกว่าเอ้ยมันพอหลังจากเสร็จแล้วเนาะกุ้งก็คิดว่า มันก็บ่ได้ยากการที่เราสิแสดงความรู้สึกบอกกับเพิ่นหรือว่าอิหยังจั่งซี้นะทุกคน เพราะว่าคนอื่นนี่เรา เอ่อ อิหยัง คนอื่นนี่ก้มกราบเท่าใดแบบว่านบมือกราบไหว้กราบเท่าใดก็กราบได้แต่ว่ากราบกับพ่อกับแม่เราก็ยังบ่เคยซี้นะเออกุ้งก็อยากบอกว่า เอ้ยการที่เราเฮ็ดแบบนี้มันก็บ่ได้ยากเนาะผู้ใดที่บ่เคยเฮ็ดก็ เฮ็ดได้เนาะทุกคนเนาะ <laughs> แต่ว่าเอ้ยมันก็อย่างน้อยก็ชีวิตหนึ่ง มันก็สิเฮ็ดให้ชีเอ่อ อ่าว่า ชีวิตหนึ่งที่เราได้ก้มกราบพ่อกับแม่เนาะก็ถือว่า อิหยัง บุญบุญอิหยังก็บุญพ่อเท่ากับภูเขากาว่าบุญแม่เท่ากับท้องฟ้าอิจั่งใดกุ้งก็เว้าเป็นคล้ายๆว่าแนวนั้นแหละก็ว่าเออการที่เราได้ก้มกราบพ่อกับแม่บ่ขอบุญขอคุณเพิ่นนบไหว้เพิ่นเออเป็นสิ่งที่ดีในชีวิตกุ้งก็เชื่อได้ว่าเออมันเป็นสิ่งที่ดีในชีวิตอีหลีเนาะที่ว่า ถึงกุ้งสิอยู่เอ่ออยู่ต่างแดนจั่งซี้น่ะ กุ้งก็ เอ่อคนที่รู้จักหรือว่าเอ่อคนอิหยังหลายสิ่งหลายอย่างน่ะมันก็มีแต่สิ่งดีดีเข้ามาเลยทุกคนมันก็แบบว่าถึงกุ้งสิอยู่ผู้เดียวเอ่ออยู่ไทยจั่งซี้แต่ว่า กุ้งก็พบพ้อแต่คนที่ดีตามที่เราแบบว่า สมเอ่อขอได้ขอพรหรือว่าการที่เราได้เฮ็ดดีกับเพิ่นที่ว่า เราก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังให้เพิ่นเสียใจนะทุกคนเนาะคลิปนี้มันก็ <laughs> มีหยังหลายนะทุกคนกุ้งก็เล่ามาจั่งซี้เนาะ ถ้าว่าคลิปนี้เนาะมัน มันกุ้งอ่าถ้าว่าคลิปนี้เนาะกุ้งเว้าเว้าผิดประการใดเนาะกุ้งต้อง ขอโทษขออภัยนำมาที่นี้เด้อแต่ว่าก็สิคิดจั่งใดก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้นี้เด้อทุกคนเนาะ <laughs> ก็กุ้งก็เว้าได้ส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะจั่งใดกุ้งก็ขอฝากช่อง <laughs> ฝากช่องอ่าช่องสาวกุ้งปากเซแหน่เด้อพี่น้องเด้อตอนนี้กุ้งก็บ่มีอิหยังสิเว้าเนาะก็ว่าส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะตอนนี้กุ้งก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะพี่น้องบ๊ายบายสบายดี